พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระเศรษฐศาสตร์
ห้า สหกรณ์ในโรงเรียน การจัดตั้งสหกรณ์ในโรงเรียน จะทำให้นักเรียนที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์ได้มีโอกาสฝึกปฏิบัติงานในสหกรณ์ด้วยตนเอง ได้รับประโยชน์ทั้งด้านประสบการณ์ เงินปันผล และเป็นการเผยแพร่หลักการของสหกรณ์ให้กว้างขวางต่อไป การจัดตั้งสหกรณ์ในโรงเรียน ต้องดำเนินตามขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง จัดประชุมทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการสหกรณ์ระหว่างครู นักเรียน และบุคลากรในโรงเรียน สอง ศึกษารูปแบบของสหกรณ์ที่จะดำเนินการจัดตั้งให้ชัดเจน โดยอาจศึกษาจากสหกรณ์ต่างๆ ที่จัดตั้งขึ้นและประสบความสำเร็จมาแล้ว สาม แต่งตั้งคณะกรรมการ และจัดประชาสัมพันธ์ให้บุคคลในโรงเรียนได้ทราบ พร้อมทั้งออกกฎระเบียบและข้อบังคับ เพื่อให้สมาชิกสหกรณ์ปฏิบัติตาม สี่ รวบรวมหุ้นและทุนในการดำเนินการ โดยเปิดรับสมาชิกที่สนใจ ห้า จัดเตรียมอาคารสถานที่และอุปกรณ์ในการดำเนินงาน หก ประชุมสมาชิกเพื่อพิจารณาแก้ไขกฎระเบียบและข้อบังคับ พร้อมทั้งร่วมกันคัดเลือกคณะกรรมการ ผู้จัดการสหกรณ์ เจ้าหน้าที่ดำเนินการ เพื่อร่วมดำเนินการในสหกรณ์